สวัสดีครับผมนี่ พาพามาเบิ่งผักเน่าที่ตัด ทิ่มไว้มื้อนั้นนี่ ตัดไว้เลยครับแต่บ่ได้ให้น้ำด้วยนี่ถ้าให้น้ำ ถ้าผมให้น้ำนี่โอ้ย ยอดอวบกว่านี้ครับผมอันนี้ยังอวบบ่หึงใจเฮียแต่ก็ถือว่า ใช้ได้ครับนี่ อย่าว่าแต่ใช้ได้ผมว่าพอดี <laughs> นี่เก็บขายได้เลยแล้วครับ นี่ เป็นไงครับผม คือป่ะ วับป่ะครับ นี่ อืม ที่ในเก็บขายได้ครับเด้อแต่ช่วงนี้บ่ทันได้เก็บขายอะ นี่ หาเบิ่งก่อน เก็บภาพไว้ครับผมความทรงจำ วันนี้มาปลาผักเน่า ครับ ผักชะอมทอดใส่ไข่ เห็นไหมครับ หลายต้นอยู่ด้วยครับแต่ยังไม่ตัดอันนี้เอาไว้ตอนเฮ็ดกิ่งพันธุ์อยู่ครับ เอ้นี่ลองตัดเบิ่งว่ามันสิแตกยอดดีบ่เออก็ ยอดออกดีครับแต่ละยอด อันนี้ผมเก็บไปกินได้แล้วครับ ผักเน่าต้องฟันเรื่อยๆครับมันจะค่อยได้กินยอดวบๆนี่ ครับผม เมื่อนี้มา ตอนกิ่ง ไปเฮ็ดพันธุ์เพิ่ม อ่ะพาไปเบิ่ง เฮ็ดเวลาอยู่ครับผม นี่ ก็ได้เป็นร้อยต้นเมื่อครับถ้ามันติดอ่ะ ผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย นี่ ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รับไปนี้ก่อน กึ๊บ นะครับ หลายบ่ หลายอยู่เด้ครับ นี่ เดี๋ยวผมบอกวันเวลาก่อน วันนี้เป็นวัน วันที่อะไรโอ้กล้องผมบ่โฟกัสว่ะ เนี่ย นี่บ่โฟกัสก่อน ฮึบ วันนี้วันที่ สิบเก้าเดือนเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม จะห้าโมงแลงแล้วกล้องบ่โฟกัสครับผม นี่ ผมก็ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วครับ เฮ็ดไว้หลายอยู่ขึ้นไปถึงพุ่นแล้วครับผม เดี๋ยวก็ได้เฮ็ดแล้วแล้วก็ฟันออกเบิดฟันไว้กินยอดมันคือเก่าเพราะว่าต้นแย่แล้วต้นสองสามปีแล้ว นี่ครับ ถ้าผมได้หลายมันเหลือก็ขายครับผมแต่ตอนนี้เอาไปใส่เจ้าของก่อนขายก็ต้นบ่แพงครับต้นละสิบบาทเท่านั้นเนาะ อ่ะผู้ใด ขอบคุณหลายๆครับผมผู้ใดอยากได้ก็รอตอนเหลือนะครับเด้อตอนนี้บ่เหลือเฮีย <laughs> ของเจ้าของก็บ่พอใช้ อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมที่เบิ่งจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม